ก็เรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะคลิปดังต่อไปนี้เนี่ยตั้งแต่สปอย part ที่ 1 ถึง part 18 เนี่ยจะเป็นการ re-upload เข้าไปนะครับโดยที่ใส่ fan art ของน้องๆเข้าไปนะครับก็อาจจะมีการสปอยที่ผมพูดผิดบ้างแล้วก็เสียงไม่ดีบ้างแล้วก็อะไรไม่ดีบ้างหลายๆอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่น part ที่1ถึง3นะฮะอันนั้นผมยังไม่ได้ตัดต่อคลิปโหดนะฮะ ตัวของคลิปเนี่ยอาจจะทำออกมาไม่ดีเท่าไหร่ก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคครับก็เชิญชมต่อไปได้เลย
คำเตือน โปรดฟังก่อนรับฟังการสปอยด้วยนะคะ เนื้อหานี้เป็นเนื้อหาภายในหนังสือนิยายเกาหลี ซึ่งอาจจะแตกต่างจากมังฮวา สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังเนื้อหาการสปอยใน part ที่แล้ว ขอให้กลับไปฟังกันก่อนนะคะ เพื่อความต่อเนื่องของเนื้อหานะ การเรียกชื่อตัวละครจะขอเรียกตามความชอบส่วนตัวของเจ้าของช่อง เช่น อาร์ตี้จะขอเรียกว่าอาตี หรือชื่อท่านพ่อจะเรียกว่าโค ผมขาวเรียกอีเซเคียว ประมาณนี้นะคะ หากท่านใดที่รู้สึกขัดๆยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฟังคลิปให้จบนะ เพราะอาจจะทำให้พลาดอะไรได้ แล้วถ้าหากมาเม้นในสิ่งที่พูดไปแล้วในคลิป อาตีจะโกรธมากๆเลย อาจจะมีกดแบนได้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับการสปอย Who Make Me a Princess เช่นเคยนะครับ part หลังจากตัวของโครเนี่ยได้รับความทรงจำกลับคืนมานะครับใน part ที่ 9 กันแล้วนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู part ก่อนหน้านี้ก็ขอให้ย้อนกลับไปดูนะครับเพื่อความต่อเนื่องของเรื่องนะครับผมและสำหรับการเรียกชื่อตัวละครนะครับผมก็ได้พูดไปทุกคลิปเลยนะครับเกี่ยวกับชื่อของอาธานาเซียผมจะเรียกว่าอาตีนะครับชื่อของพ่อของอาธานาเซียก็คือโค ชื่อของอิเซเคียลลูคัสเซนิสผมจะเรียกอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ตรงกับที่ทุกคนเรียกยังไงก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็ไปรับฟังการสปอยได้เลยครับผม ก็หลังจากเหตุการณ์ที่แล้วนะครับตอนนี้ตัวของอาติเนี่ยก็ได้อยู่ในงานเลี้ยงน้ำชาของตัวเองนะครับโดยที่มีสาวๆมารวมตัวกันที่นี่นะครับและตอนนี้พวกผู้หญิงสาวก็เริ่มเอะอะโวยวายกันนะครับผมโอ้พระเจ้าคุณกำลังจะบอกว่าคุณชายอัลเฟอัสเลือกชุดที่คุณใส่ให้อย่างนั้นเหรอซึ่งตอนนี้ตัวของเซนิสเนี่ยก็กำลังอยู่ภายใต้สายตาของพวกผู้หญิงคุยกันนะครับซึ่งตัวของเซนิสก็ได้ตอบไปนะครับว่าใช่ถูกต้องแล้วค่ะอะไรประมาณนี้ซึ่งการตอบของเซนิสเนี่ยก็เป็นการตอบแบบอายๆนะครับซึ่งพอพวกผู้หญิงได้ยินอย่างนั้นเนี่ยพวกผู้หญิงก็แบบกรี๊ดกร๊าดกันขึ้นมานะครับพระเจ้าฉันอิจฉาคุณจังเลยชุดของคุณมาการิตาวันนี้สวยมากๆเลยซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็คิดนะครับว่าวันนี้เซนิสเนี่ยดูจะเป็นที่นิยมในวันนี้ซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่าเซนิสเนี่ยได้รับความสนใจจากทุกคนขนาดนี้แต่ต้นเหตุเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากตัวของเซนิสเนี่ยพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าชุดที่เซนิสใส่ในวันนี้ถูกเลือกโดยอีซิเคียวเมื่อวันก่อนซึ่งตัวของเซนิสเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าฉันมักจะออกไปกับเขาแล้วก็เลือกชุดเลือกเครื่องประดับด้วยกัน ถ้าหากว่าฉันขอร้องเขาน่ะซึ่งคำพูดคำนี้ของเซนิสเนี่ยทำให้เด็กสาวอื่นๆเนี่ยอิจฉานะครับเพราะว่าอิเซเคียวเนี่ยทั้งดูแลแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันกับเธอเนี่ยอีกทั้งช่วยเซนิสเนี่ยเลือกเสื้อผ้าแล้วก็ช่วยถือของในขณะที่ช้อปปิ้งอีกด้วยซึ่งอาติก็คิดนะครับว่านอกจากนี้สำหรับตัวละครนำผู้ชายเนี่ยผู้หญิง9ใน10ในประเทศนี้มีหัวใจที่บูชาอิเซเคียวเลยใช่ไหมเนี่ย ซึ่งเซนิสเนี่ยอาจจะถูกวางตัวเป็นตัวละครที่แบบกลายเป็นศัตรูสาธารณะของผู้หญิงทุกคนนะครับหลังจากนั้นพวกผู้หญิงก็เริ่มพูดนะครับว่ามิสมาการิตาและคุณชายอัลเฟอัสเนี่ยเหมือนพี่น้องกันใช่ไหม แล้วก็มีหลายๆคนเริ่มพูดอีกนะครับว่า คุณมาการิตาและคุณชายอัลเฟอัสเนี่ยอยู่ในคฤหาสน์เดียวกันตั้งหลายปีนี่ นอกจากนี้คุณชายอัลเฟอัสยังใจดีและหล่อเหลามากเฮ้ยนี่เป็นกรณีที่หาได้ยากนะแต่การแต่งงานของประเทศนี้จะได้รับอนุญาตระหว่างญาติด้วยสิซึ่งแม้ว่าคำพูดส่วนใหญ่ของพวกผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้มีเจตนาร้ายโดยตรงนะครับแต่ก็สื่อให้รู้ว่าต้องการรู้ความสัมพันธ์ระหว่างอิเซเคียวกับเซนิสนะครับที่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับซึ่งตัวของเซนิสเนี่ยก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะครับก็พูดขึ้นมาแบบนั่นคือ <coughs> ซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็ได้นั่งกินน้ำชาอย่างเงียบๆนะครับแล้วก็คิดนะครับว่าตอนนี้เซนิสเนี่ยน่าจะมีปัญหาอย่างชัดเจนแต่ถ้าหากว่าอาติเนี่ยเข้าไปช่วยในตอนนี้สถานการณ์นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกครั้งอย่างแน่นอนอาติก็เลยคิดว่ามันคงจะดีกว่าถ้าให้เซนิสเนี่ยตอบทุกอย่างในตอนนี้ไปเลยนอกจากนี้ตัวของอาติเนี่ยก็มีความรู้สึกที่ตรงไปตรงมาตัวของอาติเนี่ยไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับความรู้สึกของอิซิเคียวแล้วก็เซนิสซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็มองตาเซนิสนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวของเซนิสเนี่ยกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ก่อนที่ตัวของเซนิสเนี่ยจะพูดขึ้นมานะครับแต่ตัวของเชสผู้ติดตามของอาติเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาก่อนนะครับว่าเจ้าหญิงพ่อมดจากหอคอยสีดำมาเยี่ยมคุณซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็คิดนะครับว่าพ่อมดจากหอคอยสีดำอย่างนั้นเหรอใครกันนะซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็ได้ตอบเชสไปนะครับว่าบอกให้เขามาทางนี้ซึ่งด้วยการอนุญาตของอาติเนี่ยพ่อมดจากหอคอยสีดำก็เริ่มเข้ามาสู่สวนดอกไม้ของอาตินะครับก่อนที่จะมีเสียงพูดขึ้นมานะครับขอให้ความสงบสุขของโอเบเลียอยู่กับคุณฉันขอโทษที่มาหาคุณโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเจ้าหญิงโปรดยกโทษให้ฉันด้วยซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็หันไปมองนะครับแล้วก็แบบตกใจเฮ้ยนี่มันลูคัสนี่ซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็มองไปแล้วก็อายสักครู่นะครับแล้วก็ก่อนที่จะสั่งให้ตัวของลูคัสเนี่ยเงยหน้าขึ้นนะครับซึ่งตัวของพวกผู้หญิงที่นั่งกินน้ำชากับอาติเนี่ยก็เริ่มพูดขึ้นมาแล้ว โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้านั่นเขาซึ่งตัวของพวกผู้หญิงเนี่ยก็พยายามลดเสียงให้เบามากที่สุดนะครับแต่ท่าทางของพวกผู้หญิงเนี่ยก็ยังคงชัดเจนเกินที่จะเพิกเฉยนะครับพวกผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มหน้าแดงนะครับหลังจากที่ตัวลูคัสเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมานะครับนอกจากนี้ผู้หญิงบางคนเนี่ยก็แกล้งทำตัวไม่สนใจลูคัสนะครับเพื่อดึงดูดความสนใจของลูคัสนะครับซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็ได้ถามลูคัสไปนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งตัวของลูคัสก็ตอบไปนะครับว่ามีบางอย่างที่หัวหน้าเนี่ยขอให้ฉันมาส่งมอบให้กับเจ้าหญิงฉันได้ยินว่าเจ้าหญิงเนี่ยรู้เรื่องเกี่ยวกับคาถานี้ซึ่งตัวของอาติก็นึกได้นะครับว่าใช่แล้วโคเนี่ยบอกกับอาติไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าต้องแก้ไขตัวของเวทมนต์เนี่ยให้ถูกต้องก่อนวันขอบคุณพระเจ้านะครับดังนั้นเนี่ยตัวของอาติเนี่ยจึงไปขอความคิดเห็นจากคุณปู่เพื่อทดลองกับบางสิ่งนะครับแต่ตัวของอาติเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากคุณปู่ที่เอาเส้นผมของตัวเองเนี่ยไปทดลองอยู่ในห้องอยู่ตั้งนานนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตัวของอาติก็รู้สึกขอบคุณเขานะครับที่ให้ความช่วยเหลือในเวลาที่เหมาะสมเนาะซึ่งตัวของอาติก็ได้พูดกับลูคัสนะครับว่า ขอบคุณมากงั้นเอามันไปเก็บไว้ก่อนผู้ติดตามของฉันเนี่ยจะบอกคุณเองซึ่งตัวของลูคัสก็ตอบนะครับว่าตกลงหลังจากนั้นเนี่ยลูคัสก็กล่าวอำลากับอาติอย่างสุภาพอีกครั้งนะครับแล้วก็หันหลังออกไปจากสวนดอกไม้นะครับซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็คิดนะครับว่าฉันไม่รู้ว่าคุณปู่เนี่ยจะให้อะไรฉันถ้าหากว่ามันเป็นแค่ข้อมูลหรือเครื่องมือทดลองเนี่ยตัวของอาติก็เลยตัดสินใจว่าเอาไว้ในห้องว่างถัดจากห้องของตัวเองไว้ก่อนก็แล้วกันแล้วก็คิดอีกนะครับว่ามันน่าประหลาดใจมากที่ลูคัสเนี่ยมาทำงานเพื่อหอคอยและยังทำธุระเป็นอีกด้วยตัวของอาติเนี่ยคิดว่าปกติเนี่ยตัวของลูคัสเนี่ยว่างแล้วก็วันๆเนี่ยอาจจะกินแล้วก็นอนแล้วก็สนุกสนานตลอดทั้งวันซึ่งมันน่าประหลาดใจมากหลังจากนั้นก็มีหญิงสาวพูดขึ้นมานะครับว่าคุณหมาป่าผู้สันโดษซึ่งตัวของอาติก็แบบเฮ้ยมาลองคิดไปคิดมาตอนนี้สาวดอกไม้ลิลลี่อยู่ที่นี่ตอนนี้นี่นาซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็หันไปมองตามเสียงนะครับก็เห็นสาวลิลลี่เนี่ยมองจุดที่ลูคัสเนี่ยเดินจากไปนะครับซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็ขยับตาไปดูลูคัสด้วยความโกรธอีกครั้ง <laughs> แล้วก็คิดในใจนะครับว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าลูคัสออกจากสวนไปแล้วหวังว่าลูคัสเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงพูดฉายาหมาป่าผู้สันโดษใช่ไหมสาวดอกลิลลี่รอดชีวิตแล้วพวกผู้หญิงก็เริ่มพูดขึ้นมานะครับว่าโอ้มันช่างวิเศษเหลือเกิน อาจจะเป็นเพราะชุดเครื่องแบบของพ่อมดทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกว่าหัวใจของฉันมันเต้นแรงในความคิดของฉันอีก 2-3 ปีเนี่ยเขาจะต้องหล่อเหมือนคุณชายอัลเฟอัสแน่เลยผู้หญิงก็เริ่มพูดกันเจียวจ้าวขึ้นมานะฮะ ซึ่งตัวของอาติก็แบบลูคัสดูเหมือนว่านายเนี่ยจะได้ความนิยมจากสาวๆอีกแล้วนะซึ่งตัวของผู้หญิงก็พูดอีกนะครับว่าฉันแน่ใจว่าคุณเนี่ยได้พบกับจอมเวทมากมายใช่ไหมไม่แน่เขาอาจจะมีชีวิตอยู่ในหอคอยเกือบทั้งหมดเลยก็ได้ ซึ่งตัวของอาติก็คิดนะครับว่าใช่ที่ไหนเล่า ลูคัสเนี่ยชอบปรากฏตัวในห้องของอาติเกือบทุกครั้งเลยแน่นอนว่าเนี่ยมันเป็นความลับ ซึ่งตัวของผู้หญิงเนี่ยก็พูดอีกนะครับว่า ใช่ฉันได้ยินว่านักเวทบนหอคอยเนี่ยสนใจแต่การวิจัยเวทมนต์เท่านั้นแหละแล้วก็ทำวิจัยเชิงลึกโอ้ช่างเป็นอะไรที่น่าเสียดายดังนั้นพวกเขาเนี่ยไม่คิดแม้แต่แต่งงานด้วยหรอไม่ขนาดนั้นแต่ฉันคิดว่าพวกเขาส่วนใหญ่เป็นโสดกันนะ ซึ่งตัวของอาติก็คิดนะครับว่าเนื่องจากพ่อมดส่วนใหญ่ที่ติดในหอคอยเนี่ยแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะแต่งงานกันบ้างแต่พวกเขาก็ไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นชีวิตหลังแต่งงานของคนปกติหลังจากนั้นบรรยากาศการพูดคุยระหว่างหญิงสาวเนี่ยก็เริ่มมืดลงเล็กน้อยนะครับการประเมินลูคัสเปลี่ยนทันทีนะฮะหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยเป็นพ่อมดเนี่ยที่อาจจะหล่อเหลาขึ้นอีก 2-3 ปีนี้เป็นพ่อมดที่หล่อเหลาที่เขาอาจจะไม่สนใจคุณแม้ว่าคุณเนี่ยจะหน้าตาดีสักแค่ไหนใน 2-3 ปีนี้ซึ่งก็ได้มีผู้หญิงพูดนะฮะว่าแน่นอนความสันโดษคือชะตากรรมของลูคัสซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็มองไปที่สาวลิลลี่นะครับแล้วก็คิดนะครับว่ามีเพียงความรักของเซเลน่าเนี่ยที่ตอนนี้ถูกเผาเพียงลำพังซึ่งหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยพวกสาวๆก็เริ่มเปลี่ยนหัวข้อกันไปนะครับไปคุยเรื่องอีซีเคียวกันอีกครั้งนะครับทำไมคุณชายอัลเฟอัสถึงไม่เข้าร่วมฉันรู้แล้วมันเป็นยุคที่ต้องคิดถึงเรื่องการแต่งงานแล้วสินะคุณมาการิต้าคุณรู้ไหมว่าทำไม ซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็รู้สึกเหมือนเซนิสเนี่ยมองมาที่ตัวเองสักครู่หนึ่งก่อนที่ตัวของเซนิสเนี่ยจะเปลี่ยนดวงตาของตัวเองไปอย่างรวดเร็วแล้วก็พูดขึ้นมานะครับว่าอีซิเคียวเนี่ยเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไม่อยากแต่งงานนะซึ่งก็มีผู้หญิงคนนึงพูดขึ้นมานะครับว่าเขาไม่มีใครในใจหรอก่อนที่ตัวของเซนิสเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าไม่มีทางเลยที่ฉันจะรู้หัวใจของเขาได้เท่าที่ฉันรู้เนี่ยฉันเป็นคนที่สนิทที่สุดกับอีซิเคียวแล้วซึ่งตัวของอาติเนี่ยรู้สึกได้นะครับว่าตัวของเซนิสในตอนนี้ไม่เหมือนเซนิสเมื่อก่อนที่ลังเลที่จะตอบแต่คราวนี้เธอกลับพูดไม่หยุดเลยทีเดียวซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็รู้สึกได้นะครับว่าสิ่งที่เซนิสพูดเนี่ยค่อนข้างคลุมเครือนะครับสำหรับการตีความแล้วตัวของอาติเนี่ยก็เห็นพวกผู้หญิงเนี่ยพยักหน้าแล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่อไปซึ่งตัวของผู้หญิงก็พูดขึ้นมานะครับว่าใช่ฉันได้ยินคนเห็นคุณชายอัลเฟอัสกับมิสมาการิต้าข้างนอกสัปดาห์ที่แล้วซึ่งตัวของเซนิสก็ตอบนะครับว่าใช่เราออกไปข้างนอกด้วยกัน ซึ่งหญิงสาวก็จุดไฟขึ้นมาอีกนะครับว่าแต่คนบางคนบอกว่าพวกเขาเนี่ยเห็นคุณชายอัลเฟอัสเนี่ยกับผู้หญิงที่ร้านขนมหวานในวันนั้นซึ่งพอพูดประโยคนี้ขึ้นมาปุ๊บตัวของอาติกับเซนิสเนี่ยก็ตัวแข็งเลยนะครับพอได้ยินประโยคนี้ซึ่งตัวของสาวๆเนี่ยก็พูดขึ้นมานะครับว่าฉันได้ยินว่าไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นใครหรือมันจะเป็นแค่ข่าวลือนะซึ่งตัวของอาติก็คิดนะครับว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าหลังจากที่ฉันเนี่ยแยกจากอีซิเคียวในวันนั้นเนี่ยฉันก็ทิ้งเวทมนต์เกี่ยวกับรูปร่างใบหน้าในวันนั้นทันทีถ้าไม่ใช่เพราะคำถามที่สาวๆเนี่ยยกขึ้นมาในวันนี้ตัวของอาติเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นถ้าตัวของอาติเนี่ยไม่ได้ออกไปทันทีเนี่ยอาจจะมีข่าวลือคุณชายอัลเฟอัสอยู่กับหญิงสาวที่ดูเหมือนเจ้าหญิงอาธานาเซียแพร่กระจายไปทั่วเมืองแน่นอนซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็มองไปที่ใบหน้าของเซนิสนะครับที่ตอนนี้งุนงงแล้วก็มองลงไปนะครับซึ่งตัวของสาวๆก็พูดนะครับว่าในวันนั้นอีซิเคียวเจอคนอื่นหรือเปล่าคุณไม่รู้จักใช่ไหมมิสมาการิต้าซึ่งตัวของเซนิสเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าใช่ไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้กันแค่ไหนฉันก็ไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาเลยซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็มองไปที่เซนิสนะครับที่กำลังวางถ้วยน้ำชาแล้วก็หยุดพูดขึ้นมานะเมื่อเห็นอย่างนั้นเนี่ยพวกผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนหัวข้อทันทีนะครับก่อนที่ตัวของเซนิสเนี่ยไม่นานก็ลุกขึ้นจากที่นั่งนะครับด้วยรอยยิ้มที่ขี้อายแล้วก็พูดขึ้นมานะครับว่าขอโทษนะคะฉันขอตัวสักครู่ซึ่งในกรณีนี้คนส่วนใหญ่มักจะไปห้องน้ำนะครับทุกคนจึงไม่สนใจเซนิสที่เดินออกไปนะครับซึ่งตัวของผู้หญิงเนี่ยพอตัวของเซนิสเนี่ยออกไปปุ๊บก็เริ่มเจียวจ้าวมาเลยทันทีนะครับว่า เฮ้ยมิสมาการิตาหายไปแล้วเราพูดได้อย่างอิสระแล้วล่ะเจ้าหญิงบางทีคุณชายอัลเฟอัสอาจจะคิดอะไรกับเจ้าหญิงก็ได้นะซึ่งตัวของอาติเนี่ยพอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บก็ยิ้มขึ้นมาด้วยใบหน้าที่แสร้งทำเป็นไม่รู้อะไรนะครับก่อนที่จะพูดขึ้นมานะครับว่าโอ้คุณหมายถึงอะไรนะหลังจากนั้นนะครับผู้หญิงเนี่ยก็เริ่มพูดกันทีละคนนะครับว่า ในความเป็นจริงฉันก็คิดเช่นนั้นเฮ้คุณคิดเหมือนฉันหรอใช่ฉันรู้สึกมาสักพักแล้วแต่คุณมาการิตาอยู่ที่นี่มันยากที่จะพูดอะนะ ถูกต้องบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณชายอัลเฟอัสกำลังพยายามใกล้ชิดเจ้าหญิงคุณคิดว่าคุณชายอัลเฟอัสมีหัวใจให้กับเจ้าหญิงอย่างนั้นเหรอเล่าให้ฉันฟังบ้างสิฉันไม่คิดว่ามันโอเคที่จะพูดนะแต่ฉันแค่รู้สึกว่าครั้งนึงเนี่ยที่ฉันเห็นพวกเขาในงานเต้นรำเนี่ยพวกเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลยล่ะอีกทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปิกนิกล่าสุดอีกด้วย โอ้ตอนนั้นฉันไม่ได้ไปปิกนิกด้วยล่ะแต่ฉันก็ได้ยินว่าคุณชายอัลเฟอัสอยู่ที่นั่นในวันนั้นในความคิดเห็นของฉันเมื่อคุณชายอัลเฟอัสมองไปที่เจ้าหญิงเนี่ยดวงตาของเขาอ่อนโยนมากแต่เมื่อมองไปที่บุคคลอื่นเนี่ยการแสดงออกนั้นแตกต่างกันมากเลยทีเดียวซึ่งตัวของสาวๆเนี่ยก็มองมาที่อาติด้วยความอยากรู้มากนะครับตัวของอาติเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยนะครับที่พวกผู้หญิงเนี่ยพูดอย่างนี้แม้ว่าจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับที่จะเชื่อมโยงอาติกับอิซิเคียวด้วยวิธีนี้นะครับแต่แน่นอนอาติเนี่ยได้คิดคำตอบไว้แล้วนะครับซึ่งตัวของอาติก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณชายอัลเฟอัสกับฉันที่พวกคุณอยากรู้นะคะซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็ได้คิดคำตอบนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับแม้ว่าปฏิกิริยาของสาวๆเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าไม่เชื่อในสิ่งที่อาติพูดก็ตามนะครับแต่ตัวของอาติเนี่ยก็ไม่หวั่นไหวแล้วก็พูดคุยด้วยรอยยิ้มบนใบหน้านะครับแล้วก็ได้พูดต่อขึ้นมานะครับว่าอย่างที่พวกคุณรู้เขาเป็นคนใจดีและเขาทำแบบนั้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่ออาณาจักรซึ่งตัวของอาติก็คิดไปถึงเหตุการณ์เมื่อ2ปีก่อนนะครับที่ตัวของอาติเนี่ยอยู่ท่ามกลางดอกไม้สีขาวซึ่งเป็นเหตุการณ์ part 2นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับก็สามารถกลับไปดูได้ซึ่งอาติก็คิดแค่ชั่วครู่นะครับก่อนที่จะสลัดภาพออกจากหัวนะครับแล้วก็พูดขึ้นมานะครับว่าฉันแน่ใจว่าคุณชายอัลเฟอัสเนี่ยจะเข้าใจและเรียนรู้จากความเข้าใจผิดครั้งนี้ซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็เห็นพวกสาวๆเนี่ยดูจะผิดหวังเล็กน้อยนะครับซึ่งตัวของอาติก็คิดนะครับว่ามันเป็นความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างอิซิเคียวกับอาตินะครับหลังจากนั้นพวกผู้หญิงเนี่ยก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนานะครับแต่ชุดคุณมาการิต้านั้นสวยมากวันนี้ฉันจะไปร้านนั้นด้วยแหละ อะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งตัวของอาติเนี่ยก็ได้พูดคุยตอบกันไปบ้างนะครับ ก่อนที่ตัวของอาติเนี่ยจะนั่งกินน้ำชาสงบอารมณ์เงียบๆนะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งตัวของอาติก็ได้คิดขึ้นมานะครับว่าเอ๊ะทำไมเซนิสยังไม่กลับมานะ ซึ่งก็จะตัดมาที่เหตุการณ์หนึ่งนะครับก่อนหน้านี้ที่คฤหาสน์ของบ้านอัลเฟอัสนะครับ ซึ่งฉากนี้จะเป็นการเล่าในมุมมองของเซนิสนะครับผม ตัวของเซนิสเนี่ยก็ได้เดินสวนกับอีซิเคียวที่เดินออกมาจากห้องเครื่องดื่มนะครับซึ่งตัวของอีซิเคียวเนี่ยก็ได้ถือเครื่องดื่มมา2ขวดนะครับซึ่งตัวของเซนิสเนี่ยก็ได้ถามอีซิเคียวไปนะครับว่าจะดื่มอย่างนั้นหรอซึ่งตัวของอีซิเคียวก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าไม่ใช่มันเป็นของพ่อฉันน่ะก่อนที่จะพูดขึ้นมาอีกนะครับว่าฉันเดาว่าวันนี้เธอคงรู้สึกดีมากๆแน่ๆเลยซึ่งตัวของเซนิสเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าฉันก็มีขึ้นแล้วก็มีลงบ้างบางส่วนนะซึ่งหลังจากเหตุการณ์ปิกนิกนะครับตัวของดุ๊กอัลเฟอัสเนี่ยก็ดูเหมือนจะอารมณ์ดีนะครับซึ่งหลังจากปิกนิกเนี่ยตัวของเซนิสเนี่ยก็มีอารมณ์อ่อนไหวเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เห็นตัวของอิซิเคียวเนี่ยที่มองไปที่หน้าต่างรถม้าของอาติที่กำลังเดินทางกลับวังเนี่ยโดยที่มองไปที่ใบหน้าของอิซิเคียวเนี่ยไม่รู้ว่าอิซิเคียวเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ก่อนที่ตัวของเซนิสเนี่ยจะพูดขึ้นมานะครับว่าฉันต้องการดื่มด้วยซึ่งตัวของอิซิเคียวเนี่ยก็ได้ตอบนะครับว่าไม่ได้เธอยังเด็กอยู่นะ ตัวของเซนิสเนี่ยก็มองอิซิเคียวที่กำลังเดินจากไปนะครับซึ่งแขนเสื้อของอิซิเคียวเนี่ยก็ม้วนขึ้นนะครับซึ่งตัวของเซนิสเนี่ยก็เห็นนะครับบาดแผลที่ได้รับเมื่อ2ปีก่อนนะครับหลังจากนั้นอิซิเคียวก็พูดขึ้นมานะครับว่าราตรีสวัสดิ์เซนิสซึ่งเซนิสเนี่ยก็เป็นกังวลเกี่ยวกับแผลของอิซิเคียวนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่ตัวของเซนิสเนี่ยจะพูดขึ้นมานะครับว่าพรุ่งนี้ฉันจะออกไปเลือกชุดใหม่นะอิซิเคียวจะมากับฉันด้วยไหม ซึ่งเมื่อเซนิตพูดออกไปนะครับตัวของอีซิเคียวเนี่ยก็หยุดนะครับแล้วก็หันกลับมามองตัวของเซนิตอย่างช้าๆแล้วก็ให้คำตอบที่มักจะให้กับตัวเซนิตเสมอนะครับถ้าหากคุณต้องการ ก่อนที่ตัวของเซนิตเนี่ยพอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บก็สวนกลับทันควันนะครับว่าไม่ได้อยากไปด้วยสินะซึ่งเป็นพัฒนาการที่คาดไม่ถึงนะครับสำหรับเซนิตที่สวนกลับไปอย่างนี้นะครับก่อนที่สักครู่หนึ่งเนี่ยตัวของเซนิตเนี่ยจะยิ้มอย่างรวดเร็วต่อหน้าอิซิเคียวนะครับแล้วก็พูดขึ้นมานะครับว่าขอบคุณนะฉันจะรอที่จะออกไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้นะซึ่งตัวของเซนิตเนี่ยก็ยิ้มราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวของเซนิตเนี่ยก็หันหลังให้กับอิซิเคียวนะครับซึ่งใบหน้าของเซนิตเนี่ยก็ดูมืดมนกว่าตอนที่ตัวของเธอเนี่ยเผชิญหน้ากับอิซิเคียวนะครับซึ่งตัวของเซนิตก็คิดนะครับว่านั่นคือสิ่งที่นายพูดเสมอราวกับว่านายไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อฉันถ้าหากว่าฉันไม่ได้ขอให้นายทำซึ่งเสียงฝีเท้าของเซนิตเนี่ยค่อนข้างที่จะสั่นคลอนนะครับซึ่งตัวของเซนิตเนี่ยก็มองไปที่ว่างเปล่านะครับแล้วก็ค่อยๆเดินไปนะครับแล้วก็พร้อมคิดในใจว่า ถ้าหากคุณต้องการอย่างนั้นหรอ เมื่อตอนฉันยังเด็กฉันคิดว่ามันเป็นคำที่หวานมากเลยนะใช่ แต่ฉันก็เข้าใจว่าความโหดร้ายนั้นคือความเมตตา ซึ่งก็จะตัดมาเหตุการณ์หลังจากที่ตัวของเซนิตเนี่ยออกจากปาร์ตี้น้ำชานะครับขอโทษนะคะฉันขอตัวสักครู่ หลังจากนั้นเนี่ยตัวของเซนิตเนี่ยก็ออกมาจากปาร์ตี้น้ำชาของ Princess อาธานาเซียนะครับซึ่งด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างเนี่ยตัวของเซนิตเนี่ยรู้สึกจิตใจกระสับกระส่ายนะครับแล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดความสับสนในตัวเองได้ขนาดนี้ตัวของเซนิตเนี่ยไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเองเนี่ยถึงทำเช่นนี้มันแปลกมากทั้งที่งานเลี้ยงน้ำชาเนี่ยมันสนุกการคุยระหว่างสาวๆเนี่ยก็สนุกแต่ทำไมฉันถึงออกมาจากที่นั่นเจ้าหญิงที่ฉันโปรดปรานก็อยู่ที่นั่นด้วยนะแล้วก็มีคำพูดของพวกสาวๆเข้ามาในหัวนะครับว่า มิสมาการิตากับคุณชายอัลเฟอัสเป็นพี่น้องกันใช่ไหมซึ่งตัวของเซนิตเนี่ยก็ได้คิดถึงเหตุการณ์วันเกิดครบรอบ 15 ปีของเจ้าหญิงอาธานาเซียนะครับเมื่อ 2 ปีก่อนนะครับในเวลานั้นเนี่ยตัวของเอซิเคียวเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่สามารถเข้าร่วมได้ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวของเอซิเคียวเนี่ยไปรับบอลแทนเธอนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแต่น่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งตัวของเซนิตเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรทั้งที่ตัวเองเนี่ยอยากจะพบเจ้าหญิงแต่ตัวเองเนี่ยก็กลับไม่อยากพบเจ้าหญิงในเวลาเดียวกันตัวของเซนิตเนี่ยก็รู้นะครับว่ามันเป็นความคิดที่ขัดแย้งแล้วก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันมาจากไหนด้วยเหตุผลบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเจ้าหญิงอาธานาเซียที่เซนิตพบในวันนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นเจ้าหญิงอาธานาเซียที่เคยดูดอกไม้ไฟด้วยกันกับเธอแต่ยังไงก็ตามตัวของเซนิตเนี่ยมีความคิดคล้ายกันกับเรื่องที่คุยกันในปาร์ตี้น้ำชาก่อนหน้านี้ซึ่งก็มีประโยคของพวกสาวๆเข้ามาในหัวของเซนิตนะครับว่า ทำไมคุณชายอัลเฟอัสถึงไม่เข้าร่วมเขาไม่มีใครในใจอย่างนั้นหรอ ซึ่งตัวของเซนิตเนี่ยก็คิดนะครับว่าตัวของเซนิตเนี่ยรู้แล้วก็มันเป็นความคิดที่โง่มาก มีเจ้าหญิงเพียงคนเดียวในโลกนี้และเธอก็เป็นหนึ่งในคนที่ฉันชอบที่สุดในโลกเสมอแต่จากจุดหนึ่งเมื่อใดก็ตามเนี่ยที่ตัวของเซนิตเนี่ยเห็นเจ้าหญิงอาธานาเซียที่กำลังบานในแต่ละวันเนี่ยตัวของเซนิตเนี่ยกลับรู้สึกราวกับว่าตัวเองเนี่ยกำลังถูกไล่ล่าโดยบางสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ แล้วก็มีประโยคของพวกสาวๆเข้ามานะครับว่าแต่บางคนบอกว่าพวกเขาเห็นคุณชายอัลไฟอัสกับผู้หญิงในร้านขนมหวานในวันนั้นคุณไม่รู้ใช่ไหมมิสมาการิตา ซึ่งตัวของเซนิสก็ได้คิดต่อไปนะครับว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันค่อนข้างที่จะประหม่าและฉันก็ไม่ต้องการถูกใครจับได้เช่นนี้ก่อนที่ประโยคสุดท้ายของเซนิสที่เซนิสพูดเนี่ยจะเข้ามาในหัวนะครับว่าใช่ไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้กันสักแค่ไหนฉันก็ไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาก่อนที่ตัวของเซนิสเนี่ยจะตระหนักได้ว่าตัวเองเนี่ยเดินมานานเกินไปนะครับแล้วตัวของเซนิสเนี่ยก็เริ่มมองไปที่รอบๆนะครับก็เห็นฉากแปลกๆดอกไม้สีม่วงบรรยากาศที่แตกต่างจากวังมรกตนะครับตัวของเซนิสเนี่ยก็เริ่มรู้ตัวนะครับว่าน่าจะหลงทางแล้วล่ะที่นี่ที่ไหนเนี่ยเซนิสเนี่ยก็รู้สึกเขินอายเล็กน้อยนะครับแต่มันก็แปลกมากที่ตัวของเซนิสเนี่ยไม่เจอกับข้าราชการคนไหนเลยระหว่างทางที่มาที่นี่ในวินาทีต่อมาเนี่ยเซนิสก็ตระหนักได้ว่าทำไมเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดจึงเกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะมีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมานะครับว่าเธอเป็นใคร ต่อหน้าต่อตาของเซนิสนะครับผมสีทองที่หนาถูกพัดไปตามกระแสลม ชายที่อยู่ข้างหน้าเซนิสเป็นเหมือนอัญมณีที่งดงามตัวของเซนิสก็ได้ตระหนักนะครับว่าใช่แล้วฉันมาที่นี่เพื่อพบผู้ชายคนนี้ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือโคนั่นเองนะครับผมตัวของโคเนี่ยก็ได้พูดกลับขึ้นมานะครับว่าเธอจะเดินไปรอบๆตามที่เธอต้องการไม่ได้นะแม้ว่าเสียงที่พูดใส่เซนิสเนี่ยจะดูเย็นชานะครับแต่ตัวของเซนิสเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะความรู้สึกรุนแรงภายในตัวเองได้นะแต่เริ่มพูดออกมาโดยที่ไม่คิดอะไรในหัวในขณะนั้นนะครับ คุณจำฉันไม่ได้หรอซึ่งตัวของเซนิสเนี่ยก็ได้นึกถึง3ปีก่อนที่ตัวเองเนี่ยได้พบหน้าโคในครั้งแรกนะครับซึ่งเซนิสเนี่ยก็รู้สึกประทับใจราวกับว่ามันถูกจารึกอยู่ในจิตวิญญาณของตัวเองเลยนะครับก่อนที่ตัวของโคเนี่ยจะตอบกลับมาด้วยท่าทางที่เยือกเย็นนะครับทำไมฉันถึงต้องจำใบหน้านั้นด้วยล่ะซึ่งตัวของโคเนี่ยพูดกับเซนิสเยือกเย็นกว่าเมื่อก่อนนะครับทำให้ตัวของเซนิสเนี่ยไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ด้วยความเย็นชาที่เธอเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะครับหลังจากนั้นโคก็พูดขึ้นมาอีกนะครับว่าถ้าเธอเป็นคนนอกวังในเวลานี้เธอคงจะถูกเชิญให้มาร่วมงานเลี้ยงน้ำชาของอาจารย์เซียสินะ ซึ่งตัวของโคเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วก็มองไปในทิศทางของวังมรกตนะครับซึ่งการที่ตัวของโคเนี่ยพูดถึงอาธานาเซียเนี่ยช่างแตกต่างกับการที่คุยกับเซนิสมากตัวของเซนิสเนี่ยก็รู้สึกได้นะครับซึ่งตัวของโคก็พูดนะครับว่า ฉันจะปล่อยไปแค่วันนี้นะ เมื่อตัวของเซนิสเนี่ยได้ยินอย่างนั้นนะครับตัวของเซนิสเนี่ยก็เริ่มจับแหวนที่อยู่บนนิ้วของเธอนะครับก่อนที่ตัวของโคเนี่ยจะพูดขึ้นมาอีกนะครับว่า เธอโชคดีนะถ้าหากว่าเธอเนี่ยไม่ใช่แขกของอาธานาเซียฉันจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามที่บุกรุกเขตของฉันโดยไม่รับอนุญาตกลับไปเป็นๆเหมือนตอนนี้หรอกนะซึ่งตัวของเซนิสเนี่ยพอได้ยินอย่างนั้นตัวของเซนิสเนี่ยก็ไม่ได้ถอดแหวนออกจากมือของเธอนะครับและในไม่ช้าเนี่ย มือของเซนิสเนี่ยก็ตกลงมาอยู่ข้างลำตัวนะครับ ก่อนที่โคจะพูดทิ้งท้ายนะครับว่าอย่าให้มีครั้งต่อไปอีกล่ะการที่ฉันเห็นเธอวันนี้มันแย่มากๆนี่คือคำเตือนอย่าให้ฉันเห็นอีกซึ่งเสียงและดวงตาที่มองมาที่เซนิสนั้นเป็นสีฟ้าเย็นชาโดยไม่มีความอบอุ่นซึ่งสุดท้ายตัวของโคเนี่ยก็หันหลังให้กับเซนิสแล้วก็เดินจากไปนะครับสุดท้ายเซนิสก็ถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในสถานที่ที่เธอเนี่ยไม่รู้จักนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเธอเนี่ยอยู่ที่ไหนแต่อย่างไรก็ตามเซนิสเนี่ยรู้สึกราวกับว่าเธอเนี่ยถูกโยนทิ้งเพียงลำพังในกลางฤดูหนาวมันหนาวมาก และมันก็เหงาด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามก็ไม่มีใครที่นี่ที่จะดูแลให้เธออบอุ่นได้เลย สุดท้ายแล้วเซนิสก็ยกมือขึ้นมาและปิดตาของเธอ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอที่เธอถูกความกลัวที่จะอยู่คนเดียวกลืนกินเธออย่างสมบูรณ์ เศร้าเธอ ซึ่งก็จะตัดฉากมาอาตีคุยกับลูคัสอยู่ในห้องนะครับ ตัวของลูคัสก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่า ผู้หญิงที่นั่งทางขวาของคุณเหรอ ตัวของอาตีก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าอะไร ตัวของลูคัสเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าที่ตั้งฉายาหมาป่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่เธอเคยพูดเนี่ย ซึ่งตัวของอาตีเนี่ยพอได้ยินอย่างนั้นก็แบบเฮ้ย นายพูดอะไรน่ะ โอเคนะครับ ก็จะขอตัดจบแบบละครไทยอย่างนี้เลยชื่อเอาเป็นว่า part หน้าเป็นการจูจีระหว่างลูคัสกับอาตีนะครับ ผมก็จะขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับเอาไปต่อกัน part หน้า ซึ่ง part นี้ผมก็รู้สึกเศร้ามากเป็นการเล่าเนื้อเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเศร้ามากที่สุดในบรรดาทุก part ที่ผมเล่ามานะครับ กับความน่าสงสารของตัวของเซนิสนะครับ เธอเนี่ยน่าสงสารมาก แล้วก็ตัวของเซนิสเนี่ยตอนเนี้ยราวกับว่าตอนเนี้ยตัวของเธอเนี่ยเหมือนจะไม่เหลืออะไรเลย ความรู้สึกของเธอเนี่ยที่มีต่ออาตีเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ตัวของเธอในตอนเนี้ยถ้าหากว่าถูกวางบทให้ร้ายเนี่ยผมก็จะไม่แปลกใจเลย สิ่งที่เธอเจอ ยังไงก็ตามก็ติดตามได้ต่อกันใน part หน้านะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออกคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ fan art จากน้องๆที่ส่งมาด้วยนะครับ ก็วาดมากันสวยทุกคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆมากนะครับ ที่วาดส่งมานะครับผม ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะส่ง fan art นะครับ ก็สามารถส่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ใต้ description หรือใต้คำอธิบายคลิปเนาะ และสำหรับใครที่ต้องการติดตามช่องทางเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ที่ Instagram Facebook แล้วก็ Twitter Al2ight Anime นะครับเอาขึ้นมาชึบ ซึ่งถ้าใครติดตาม Instagram ผมเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมเนี่ยชอบอัพ story ชอบแอบพูดคุยนะครับ ก็จะเล่น Instagram บ่อยสุดนะครับ <laughs> ยังไงคลิปหน้าก็รอกันหน่อยนะไม่ต้องมาทวงนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ